ดอกเตอร์โอฬาร วีระนนท์ กรรมการบริหารพรรคสร้างอนาคตไทย โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก เปิดเผยว่าระดมความคิดร่วมสร้างอนาคตไทยไปด้วยกัน วันนี้ใช้วันเสาร์ให้เป็นประโยชน์มาทำ policy ที่จังหวัดเพชรบุรีร่วมกับเหล่ากัลยาณมิตรที่มีจุดหมายเดียวกัน คือการขับเคลื่อนเรื่องยากๆในประเทศไทยให้เกิดขึ้นจริงให้ได้ ยากแต่เป็นไปได้ถ้าใจอยากทำจริง การศึกษาเกษตร สาธารณสุข เมือง กฎหมายคุณภาพชีวิต และปัญหาอื่นๆอีกมากมายที่เราร่วมแลกเปลี่ยน และระดมความคิดในการแก้ปัญหาเหล่านั้นร่วมกัน บางอย่างคิดคนเดียวทำคนเดียวอาจดูไม่ง่าย และเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อรวมพลังเป็นทีม ละทิ้งยศตำแหน่งใดๆ แต่มาร่วมแลกเปลี่ยนกัน อย่างเอาประโยชน์ของสังคมส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เรื่องที่ว่ายากกลับเห็นอุโมงค์แห่งความหวังที่หากขับเคลื่อนร่วมกัน อย่างมีพลังยิ่งมีความเป็นไปได้สูง ในรูปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง เพราะพลพรรคหลากหลายกระจายกันทำงานในพื้นที่ต่างๆกันไป ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆมากมายที่ไว้ใจ ทั้งดอกเตอร์อุตตมะสาวนายน พี่สนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ สุรนันท์เวชชาชีวะ พงษ์พรหมยามรัตน์ ธันวาไกรฤกษ์ กำพลปัญญาโกเมศ สันติกิรนันท์ และอีกมากมาย เชื่อมั่นว่าด้วยพลังของทุกคนในบทบาทที่ต่างกันไป ประสานกับผู้คนที่หลากหลายในระยะเวลาอันใกล้ เราสามารถเคลื่อนภูเขาลูกใหญ่ๆที่กดทับการพัฒนาในหลายวงการ และสร้างอนาคตไทยให้มีความหวัง และก้าวไปข้างหน้าได้จากหัวใจและการลงมือทำของทุกคนร่วมกัน บันทึกไว้ด้วยความปรารถนาดี บอมโอฬาร วีระนนท์